คลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีในการเล่นสูตรโกงในแอป AtherSX2 ครับ เดี๋ยวแอปตัวนี้เลย จากนั้น ให้เราเข้าเกมครับ แล้วให้เราเลือกตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้เราหาไฟล์คำว่า code breaker เวอร์ชัน10 ครับ ให้เราหาใน Google ได้ครับ มันมีให้โหลดใน Google อยู่ code breaker เวอร์ชัน10 สมมติถ้าเราจะเล่นเกมใช่ไหมครับ เกมจะใช้สูตร เกมนั้นใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมจะใช้สูตรของเกม Dynasty Warrior 5 Empire ครับ ให้เราเลือกตัวนี้ครับ Select Cheat ครับ จากนั้นให้ เราเลือกเกมครับ ที่มันมีอยู่นี่ครับ ให้เราเลือกสูตรครับ ให้เราเลือกสูตร ในการใช้ ของเกมครับ ถ้าเลือกหมดเดี๋ยวมันจะ error หรือมันจะใช้ไม่สูตรไม่ได้ครับ ให้เราเลือก อย่างใดอย่างหนึ่งของสูตรครับ ที่มัน ไม่รบกวนเกมจนเกินไป แต่ถ้าเราเลือกหมดมันจะ จากยากจะเป็นจาก ใช้สูตรง่ายๆเป็นยากไปอีก ไม่แนะนำให้เราเลือกดีกว่า ของเกม Dynasty Warrior เดี๋ยวให้เราเลือกถ้าเราเลือกสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วกด Start ครับ Start ไป แล้วก็ ให้เราเลื่อนไปที่ หน้า CD ครับแล้วกด Start เกม มันจะขึ้นหน้า Please Insert Game ใช่ไหมให้เราอย่าเพิ่งกดอะไร ให้เรากดตรงนี้ครับเครื่องหมาย ตรงมุมตรงนี้ครับ กดเลือกให้เราเลือกคำว่า เปลี่ยนแผ่นครับ เนี่ยเปลี่ยนแผ่น เปลี่ยนแผ่นให้เราเลือกเกมที่เรา ทำสูตรไว้ครับ Dynasty Warrior Empire ใช่ไหม ให้เราเลือกเสร็จแล้วเราก็กด Continue ได้ครับ นี่ Continue เลย จากนั้นเราก็รอ ให้เราลองเทสสูตรก่อนครับว่ามันจะติดไหมครับสูตร อันนี้เลือกอันนี้ผู้บุกรุกอันนี้ ป้องกันใช่ไหม โอเคเราป้องกันเลย กงสุลจาด โอ้โห ฤทธิ์กงสุลจาดเนี่ย เราไม่ต้องสนใจ แค่เราสนใจเขาถ้าเขามาลองสูตรเฉยๆ โอเคครับสูตรติดหมดทุกอย่างครับนี่ครับ เนี่ย สูตรติดทุกอย่างครับสูตร
Let us go. We must take that base.
เสร็จแล้วสูตรติดแล้ว
Damn it! Why is no one guarding that base? There are few troops here. I shall supplement them with my own. I shall patrol the base. Your head is mine! Retreat is an acceptable strategy. Enemy officer defeated! Trying to take the base! Stop them!
เกมนี้สูตรบางทีมันก็ สูตรมันก็มันจะมีผลกับฝ่ายตรงข้ามด้วยครับบางที มันจะบ้างสูตรของเกมนี้
Retreat is an acceptable strategy.
แบบว่าใครอยากจะ
Don't worry, it won't take very long. Now I'm really angry. I'll remember this. Enemy officer defeated.
ถ้าใครอยากจะใช้สูตร แบบว่าไม่ต้องไปทำสูตรใหม่บ่อยๆครับให้เรากดตรงนี้ครับ เนี่ย กดเครื่องหมายตรงนี้ครับ ให้เรากดบันทึก แล้วก็เลือกไฟล์ แต่ก่อนจะทำอย่างนั้นให้มันขึ้นชื่อเกมตัวนี้ครับที่ ให้มันขึ้นชื่อเกมตัวนี้ก่อนครับ ที่ผมชี้ไว้ตรงนี้ ถ้ามันไม่ขึ้นให้เราเล่นไปเรื่อยๆ สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงหรือจนกว่าชื่อเกมมันจะขึ้นครับตรงนี้ ให้เรากดบันทึกครับ บันทึกว่าเราจะ เซฟตรงไหน นี่ มันจะเป็นเกมนั้นครับ เกมนั้นจะเซฟได้ประมาณ12ช่องครับ1เกมต่อ12ช่อง จากนั้นให้เราถ้าเรามาเล่นอีกรอบหนึ่งสูตรมันจะติด สูตรจะติดไปเรื่อยๆครับ แบบว่าปิดเครื่องใหม่ใช่ไหม จากนั้นให้เราเข้าเกมปกติมาปกติเลยแล้วให้เรากดโหลด stat มันก็จะขึ้นสูตรครับ สูตรมันจะติดไป ตลอดครับ ถ้าเราไม่ลบเซฟทิ้งซะก่อน นะครับเนี่ยสูตรติดแล้วครับเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้เลย ของผมนี่ใช้เวลาไม่นานนะ ให้เราบันทึกครับ บันทึก เนี่ยเซฟด่วนช่องแรกเลย จากนั้นเราก็ปัดทิ้ง ผมขอปัดทิ้งแป๊บหนึ่ง ปัดทิ้งแล้วใช่ไหม ให้เราเข้าเกมใหม่ เข้าเกมใหม่ แบบว่า ไม่อยากจะเข้าไป ตั้งสูตรใหม่ให้วุ่นวายแล้วก็กดโหลดใหม่ครับเนี่ย โหลดใหม่ปุ๊บแล้วก็เข้ามา เนี่ยครับสูตรก็ติดเรื่อยๆครับเนี่ย ว่าดีมากเลยครับเนี่ย งั้นผมก็ขอจบคลิปในการ สอนใส่สูตร ในแอป PS2 ในมือถือไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ไม่ยากครับไม่ยาก แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สูตรผมติดเรียบร้อยแล้วสูตรนี่
Must fulfill my mission.
แบบว่าเล่นได้ตลอดเวลา แบบว่า เราเผลอปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ ในเมื่อเราเซฟไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเล่นสูตรตัวนี้ได้เรื่อยๆครับ สูตรที่เราตั้งค่าไว้ ไปแล้วผม